ค่ะสำหรับแนวข้อสอบนะคะ ข้อที่หนึ่งเนาะ อันนี้ก็คือฟังก์ชันอยู่ในรูปของ y นะคะ เท่ากับ x ยกกำลังสามบวก สอง x คูณอยู่กับ x ยกกำลังสองลบ หก x นะคะ ก็คือในส่วนของตรงนี้เราต้องทำการจัดรูปมันก่อน อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็พิจารณาตามเงื่อนไขของโจทย์ก่อนเนาะ ก็จะได้เป็นจาก y เนี่ยเท่ากับ x ยกกำลังสามนะคะ อันนี้ตอนเราทำนะคะ เราก็ทวนโจทย์ตลอดเนาะ ต้องทวนโจทย์ตลอดนะคะ ตามที่ครูให้ไว้ ในส่วนของปากกาสีแดงตรงนี้ก็คือจะเป็นคำตอบนะคะ ของข้อนี้ เดี๋ยวเราค่อยลองมาเทียบเนาะว่ามันจะเท่ากันไหมนะคะ ซึ่งจากตรงนี้เขาให้หาอนุพันธ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นด้านซ้ายนะคะ dy by dx จะเท่ากับด้านขวาก็คือจะเป็นการดิฟในส่วนของ x ยกกำลังสามบวก สอง x คูณอยู่กับ x ยกกำลังสองลบ หก x อ่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะ ทฤษฎีที่เราจะต้องเอามาใช้ก็คือจะเป็นทฤษฎีที่ห้า ทฤษฎีที่ห้าก็คือจะเป็นการดิฟผลคูณนะคะของฟังก์ชันเนาะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นหน้าดิฟหลังเนาะ u ดิฟ v เทียบกับ dx นะคะ บวกหลังดิฟหน้า อืม ตัวนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดรูปตามทฤษฎีนี้เนาะ ก็จะได้เท่ากับ หน้าก็คือ x ยกกำลังสามบวก สอง x ดิฟ หลังก็คือ x ยกกำลังสองลบ หก x บวกหลัง อ่า ดิฟหน้านะคะ อืม โอเค ได้แบบนี้นะคะ ก็ทำการดิฟออกมาเนาะ ดิฟ x ยกกำลังสองลบ หก x ก็ได้เป็น สอง x ลบหก บวกกับตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายดิฟดึงลงมาเขียนเหมือนเดิม ตัวนี้ดิฟ x ยกกำลังสามบวก สอง x ก็ได้เป็น สาม x ยกกำลังสอง บวก สอง นะคะ จากนั้นก็ทำการกระจายคูณเนาะ อันนี้มันอยู่ในรูปของการคูณนะคะ คูณให้ครบทุกตัว อ่ะ ดูที่ก้อนข้างหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ อ่ะ x ยกกำลังสามคูณกับ สอง x ก็ได้เป็น สอง x ยกกำลังสี่เนาะ การคูณการฐานเหมือนกัน เอาตัวชี้กำลังมาบวกกันนะคะ แล้วก็จะเป็น x ยกกำลังสามคูณลบหกก็ได้ลบ หก x ยกกำลังสาม บวกด้วย สอง x คูณ สอง x ก็ได้ สี่ x ยกกำลังสองนะคะ ถัดมาก็จะเป็น สอง x คูณกับลบหกก็ได้ลบ สิบสอง x เรียบร้อย อันนี้คือในส่วนของตัวข้างหน้า ต่อไปตัวข้างหลังนะคะ ใช้วิธีการกระจายคูณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็นบวกเนาะ x ยกกำลังสองคูณกับ สาม x ยกกำลังสองก็ได้ สาม x ยกกำลังสี่ บวกด้วย x ยกกำลังสองคูณสองก็ได้ สอง x ยกกำลังสองนะคะ ลบ อันนี้เป็นลบเนาะ ลบคูณบวกนะคะ ได้ลบนะ ก็ได้เป็นลบ สิบแปด x ยกกำลังสาม ถูกไหมคะ แล้วก็ลบด้วย สิบสอง x โอเค จากนั้นดูที่ตัวแปร ตัวแปรเหมือนกันให้เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ ห้า x ยกกำลังสี่เนาะ สองบวกสามนะคะ ต่อมามาดูสัมประสิทธิ์ตัวถัดไปนะคะ ก็คือเป็น x ยกกำลังสามเนาะ เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบหก บวกกับลบสิบแปด ก็จะได้เป็นลบยี่สิบสี่ x ยกกำลังสาม ต่อมามาดูที่ x ยกกำลังสอง เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นบวก หก x ยกกำลังสอง แล้วตัวสุดท้ายตัวแปรนะคะ ตัวแปร x เหมือนกันถูกไหม เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันซะ ลบสิบสองบวกลบสิบสองก็ได้ลบยี่สิบสี่ x อ่ะ ลองมาดูที่คำตอบนะคะ เท่ากันไหม ห้า x ยกกำลังสี่ ลบยี่สิบสี่ x ยกกำลังสาม บวก หก x ยกกำลังสอง แล้วก็ลบยี่สิบสี่ x โอเค ตรงกับเฉลยพอดีเลยนะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยในส่วนของข้อที่หนึ่ง นะ ข้อที่หนึ่งเรียบร้อยนะคะ